หากคุณมีเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้านของ แอล จี ที่รองรับ Wi-Fi คุณสามารถเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชัน LG ThinQ เพื่อสั่งงานหรือตรวจสอบการทำงานเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้านได้ง่ายๆ เพียงปลายนิ้วได้ทุกที่ทุกเวลาค่ะ เริ่มจากดาวน์โหลดแอปพลิเคชันจาก Google Play Store หรือ App Store เลือกเชื่อมต่อกับบัญชี Gmail หรือ Facebook ของคุณ หรือสร้างบัญชีการใช้งานใหม่ ระบบจะส่งอีเมลเพื่อยืนยันตัวตนไปที่อีเมลของลูกค้า กดยืนยันเพื่อการสมัครใช้งาน เริ่มต้นการใช้งานด้วยการเพิ่มผลิตภัณฑ์ แอล จี ที่คุณมี ลงทะเบียนเครื่องใช้ไฟฟ้าและกดยืนยันผลิตภัณฑ์ค่ะ กดปุ่ม Wi-Fi ที่ผลิตภัณฑ์ค้างไว้ และไม่ควรอยู่ห่างเกิน สาม เมตรค่ะ โดยที่ Wi-Fi ของลูกค้าต้องเปิดสัญญาณ สองจุดสี่ เพราะ Wi-Fi ส่วนใหญ่จะเป็นเครือข่าย ห้า กิกะเฮิรตซ์ อาจจะมีปัญหาในการเชื่อมต่อกับ LG ThinQ ได้ โดยเฉพาะระบบ iOS มีขั้นตอนพิเศษให้กดเชื่อมต่อกับ Wi-Fi ของเครื่องก่อน จากนั้นกดเชื่อมต่อกับ Wi-Fi ที่บ้านของคุณ ยืนยันโดยการใส่รหัสผ่านค่ะ ชื่อหรือรหัสผ่าน Wi-Fi ไม่ควรมีอักขระพิเศษ ควรเป็นชื่อภาษาอังกฤษและตัวเลขเท่านั้น ส่วนการตั้งค่าระบบความปลอดภัยให้ตั้งเป็น ดับเบิลยู พี เอ สอง ค่ะ สำหรับการลงทะเบียนผลิตภัณฑ์ตู้เย็นต้องคอยกดหน้าจอ หรือเปิดประตูตู้เย็นข้างใดข้างหนึ่งทิ้งไว้ ระหว่างลงทะเบียนเพื่อไม่ให้หน้าจอตู้เย็นดับลง เมื่อผลิตภัณฑ์เชื่อมต่อกับแอปพลิเคชันเรียบร้อยแล้ว คุณสามารถสัมผัสความสะดวกสบายที่ LG ThinQ มอบให้แล้วค่ะ สะดวกยังไงเหรอคะ ถ้าเป็นเครื่องซักผ้า แอล จี ทำให้คุณสามารถติดตามการทำงานของเครื่องซักผ้าได้ ไม่ว่าจะอยู่ขั้นตอนไหน ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนก็ตามค่ะ เมื่อซักเสร็จจะมีการแจ้งเตือน ทำให้คุณมีเวลาทำอย่างอื่นได้อย่างสบายใจค่ะ นอกจากนี้ยังมีฟังก์ชันที่สามารถให้คุณดาวน์โหลดโปรแกรมซักได้เพิ่มเติม เพื่อตอบโจทย์ความต้องการ โดยไม่จำกัดโปรแกรมแค่บนแผงควบคุมการทำงานค่ะ ถ้าเป็นตู้เย็นก็สามารถใช้ LG ThinQ ได้ หลายๆ คนคงเคยกังวลว่าเวลาไม่อยู่บ้านหลายวัน ต้องถอดปลั๊กตู้เย็นหรือเปล่า ของในตู้เย็นจะเน่าเสียไหม หรือในวันที่มีปาร์ตี้ อยากให้ตู้เย็นทำน้ำแข็งได้เร็วๆ ทำยังไงได้บ้าง ปัญหาเหล่านี้จะหมดไปค่ะ ด้วยแอปพลิเคชัน LG ThinQ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็สามารถปรับหรือเพิ่มลดอุณหภูมิในช่องแช่เย็นและช่องแช่แข็งได้ดั่งใจค่ะ มีระบบ Express Freeze ที่สามารถสั่งทำน้ำแข็งเร่งด่วนได้ หรือสั่งเปิดการทำงานของ Hygiene Fresh Plus ค่ะ ซึ่งแอปพลิเคชัน LG ThinQ สามารถเชื่อมต่อกับ Smart ที วี ของ แอล จี รุ่นที่ลูกค้าซื้อมาในปี สองพันสิบเก้า เป็นต้นไป ที่มาพร้อมกับ Home Dashboard ได้อีกด้วยค่ะ ทำให้คุณสามารถเช็คสถานะการทำงานของเครื่องใช้ไฟฟ้าอื่น ๆ ผ่านทางหน้าจอ Smart ที วี ของคุณได้ในทันที นอกจากนี้เมื่อเกิดปัญหาในการใช้งาน แอปพลิเคชัน LG ThinQ ยังทำหน้าที่เป็นเหมือนตัวช่วยภายในบ้าน ที่จะวิเคราะห์ปัญหาของเครื่องใช้ไฟฟ้าเบื้องต้นได้ค่ะ นอกจากนี้ยังบอกปัญหาที่เกิดขึ้นอย่างถูกต้องและแม่นยำ ทำให้คุณประหยัดเวลาในการติดต่อศูนย์บริการค่ะ เรียกได้ว่าเป็นความสะดวกสบายที่ยกระดับชีวิตขึ้นไปอีกขั้น ด้วยแอปพลิเคชัน LG ThinQ ค่ะ